สวัสดีค่ะ พบกับไปฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ตื่นมาก็เจอแบบนี้ <laughs> หิมะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังนี้ วันนี้จะไปรับเพื่อนนะคะ ไปซื้ออาหารไทยนะคะ ซึ่งเอ่อไปฟ้าเคยทำคลิปอยู่นะคะ ที่ร้านแขกที่เมืองเลเวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อจะพาชมบรรยากาศข้างทางด้วย แล้วก็คุยเรื่องตอนนี้อัปเดตเบลเยียมเป็นยังไงบ้างโควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ดูหิมะหิมะหิมะ ตอนนี้เขาก็เริ่มละลายแล้วนะ ครั้งที่สอง นี่ หิมะหิมะ โอ้ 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 เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศข้างทางด้วย โอเค let's go หิมะไปหมดแล้วนะคะ ก็มีความลื่นนิดนึงเนาะถนน บรรยากาศ ถนนเส้นนี้เขาทำใหม่นะคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ยังวิ่งได้ทางเดียวอยู่ คือเขายังไม่เสร็จสมบูรณ์เขาก็เลยเปิดให้เราวิ่งทางด้านหนึ่งก่อน ทีนี้เออมันเป็นถนนใหม่นะคะ ซึ่งเขาห้ามโรยเกลือนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงที่แบบว่ามันเอ่ออากาศหนาวมากๆ นี่ถนนก็จะค่อนข้างลื่นนิดนึงนะคะ เขาก็ถือว่าเขาทำได้เร็วมากเลยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเส้นนี้ต้นไม้จะเยอะมาก ตอนนี้เขาก็คือมันก็อันตรายด้วยเนาะ แล้วก็ทางจักรยานมีทางเดียว ตอนนี้เขาเพิ่มทางจักรยานเป็นสองทางนะคะ ซึ่งยอมรับว่าเบลเยียมนี่คือ คือพูดง่ายๆว่าภาษีของประชาชนต่างๆ นี่คือเขาก็เอามาแบบมาพัฒนาประเทศเขาได้ คือค่อนข้างรวดเร็วมากนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ สวัสดิการก็ถือว่าดีทีเดียวนะคะ ในประเทศเบลเยียม อ๋อ เราก็จะเอ่อไม่ขับเร็วมากเนาะเว้ย รู้สึกได้เลยว่าถนนมันลื่น อากาศวันนี้ก็ช่วงเช้านี้ก็อยู่ประมาณสององศานะคะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่หนาวมาก <laughs> สององศาในช่วงในช่วงแบบนี้นะคะ ก็ใส่เสื้อกันหนาวเอาเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ ก็อยากคุยก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จริงๆแล้วก็นานมากเลยที่เอ่อไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ไม่ไม่บ่อยเลยในการทำคลิป เหมือนกับคือช่วงที่ช่วงปลายปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็มันด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย โควิดก็ก็มีส่วนนะ เหมือนกับเราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะ <laughs> ทำคลิปทำอะไรบ้าง แล้วก็แบบ มีงานที่จะต้องทำด้วยนะคะ ก็คือหลายๆคนเขาก็ตกงานแต่เราก็มีงานตลอดนะคะ แจ๋วอินเตอร์ จากถ้าใครเคยดูคลิปก็จะรู้ว่าปลายฟ้าเป็นแจ๋วอินเตอร์นะคะ ก็ งานก็มีตลอด ตราบใดที่ยังมีฝุ่นในโลกนี้ก็งานนี้ก็ไม่เคยตกงานนะคะ ต้องได้เตะฝุ่นจัดการฝุ่นตลอดเลย <laughs> ก็ในประเทศเบลเยียมตอนนี้ก็ ยังอยู่ในช่วงเอ่อ ล็อกดาวน์แบบไม่ล็อกดาวน์จะจะบอกยังไงดีก็คือว่าเอ่อมีบางส่วนที่ เอ่อ ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างเช่นในกรณีเอ่อร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านตัดผม ร้านนวด เอ่อ ร้านเสริมสวยต่างๆนะคะ ตอนนี้ยังยังไม่เปิด ให้บริการนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นในเดือนหน้าช่วงวันที่ สิบห้า กุมภานะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่า จำนวนเอ่อ จำนวน ยอดผู้ติดเชื้อไม่สูงขึ้นนะคะ ก็เขาก็จะสามารถให้เปิดได้ใน ในเดือนหน้าในประมาณวันที่ สิบห้า เอ่อ กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่ง เอ่อสำหรับในกรณี เอ่อร้านที่จะเปิดได้นะคะ ร้านอาหารยังเปิดไม่ได้นะคะ ร้านอาหารนี่ เอ่อจะเปิดแบบ take away คือพูดพูดง่ายคือสั่งแล้วก็มารับแล้วก็ออกไปเลยอย่างนั้นน่ะได้นะคะ แต่ว่าจะมานั่งกินนี่ยังยังไม่เปิดนะคะ แล้วก็คาเฟ่ต่างๆ เอ่อก็ยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เปิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็คือเอ่อร้านตัดผมนะ แล้วก็เอ่อร้านเสริมสวย แล้วก็ร้านนวด ร้านนวดแบบนวดจริงๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่นวดอีโรติกอะไรพวกนี้นะคะ อันนั้นไม่ยังไม่ได้นะคะ เอ่อร้านนวดแล้วก็เอ่อร้านสักนะคะ ร้านสักร้าน เอ่อ เสริมสวย ร้านทำเล็บอะไรพวกนี้อย่างอันเนี้ยได้ แต่ในกรณีที่กล่าวมานี้คือต้อง เปิดที่ร้านนะคะ ยังไม่สามารถเอ่อแบบเป็นบริการที่บ้านนี่เขายังเขายังไม่ให้ไม่อนุญาตนะคะ และก็นอกจากนั้นก็ถ้าใครคิดจะเปิดก็ต้องมีกฎเข้มมากถึงสิบข้อ ก็เท่าที่จำได้นะคะ ก็คือว่า เอ่อหน้ากากนี่คือต้องใส่แน่แน่นอน แต่หน้ากากที่ใส่เนี่ย เอ่อจะต้องเป็นหน้ากากอนามัยจริงๆนะคะ หน้ากากผ้าใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็เขาก็บอกว่ามันยังไม่ไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะต้องเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ที่ได้รับการรับรอง เอ่อแล้วก็ เอ่อในห้องต้องเอ่อมีพื้นที่ มากพอที่จะเอ่อ ในการที่จะตัดผมหรือนวดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือไม่เล็กไม่เล็กมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เอ่อ ได้หนึ่งคนต่อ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 หนึ่งครั้งนะคะ ในห้องนั้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีลูกค้านะคะ ก็จะต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย สิบ นาที แล้วก็ต้องเอ่อมีการ ทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเอ่อ ก่อนที่จะ รับลูกค้าคนต่อไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะต้องเปิดประตูหน้าต่างด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นี่คือก็เห็นใจร้านนวดนะ เพราะว่าคือ ลูกค้าเขาจะต้องเนาะ คือ เสื้อผ้าก็จะไม่ไม่เยอะมากนะในการนวด แต่ว่า อืมก็จะหนาวพอสมควร ก็ยังไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะมีการแก้ปัญหายังไงนะคะ ตอนนี้ปลายฟ้ามาถึงบ้านเพื่อนที่เอ่อมารับ อ๋อเพื่อนมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ในกรณีที่ มีคน นั่งรถไปกับเรานะ เราก็จะต้อง ใส่ หน้ากากด้วยนะคะ ซึ่ง เอ่อ เราสามารถพบปะคนได้ หนึ่งคน นะคะ คือมีคนมาหาเราที่บ้านได้หนึ่งคนนะ เนี่ยฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่หน้ากาก ฮัลโหล คุณสมใจ
อ๋อเราก็นึกว่าเขาคุยโทรศัพท์อยู่
<laughs> ตอนนี้เราทำคลิปไปด้วยแล้วก็นี่ค่ะ ฮัลโหล คุณสมใจ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ใส่หน้ากากด้วยนะ ก็ ตอนนี้ก็เอ่อคุณสมใจ เอ่อมารับคุณสมใจไปตลาดนะคะ <laughs> ไปร้าน ร้านแขกแต่ขายของไทยเนาะอืม
อืม
ทีนี้ก็เออคุยค้างนิดนึงก็ในกรณีลูกค้าคนต่อไปที่ที่มารอนะคะ ก็คือห้ามนั่งรอด้านในนะคะ ก็จะต้อง นั่งรออยู่ด้านนอก ไม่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 นั่งรอในร้านนะคะ ต้องอยู่ในรถในอะไรก็แล้ว แต่จนลูกค้าอีกคนออกไป แล้วอีกคนถึงจะเข้าไปในร้านได้ ก็ประมาณนี้อ่ะนะ เท่าที่จำได้อ่ะนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อ การติดเชื้อ มีไม่สูงเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้ เบลเยียมตอนนี้กลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือผู้ติดเชื้อน้อยลง ก็ คงจะได้เปิดนะคะ ร้านต่างๆที่ว่านะคะ นอกเหนือจากนั้นร้านทั่วไปที่เปิดตอนนี้ก็คือเป็น ร้านอาหารที่ ที่แบบมารับที่ร้านนี่คือเปิดได้นะคะ แล้วก็ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ร้านค้าทั่วไป ก็เปิดได้นะคะ ก็คือ ก็มีกฎเว้นระยะห่าง แล้วก็ทุกคนต้องเอ่อใส่หน้ากากนะคะ ถ้าเข้าไปในตัวเมืองไปเดินในเมืองในอะไรก็ต้องใส่หน้ากากเหมือนกันนะคะ โรงเรียนก็ ใส่หน้ากากเหมือนกัน ก็เด็กๆในกรณีเด็กๆโรงเรียนก็มีการแบ่งแบ่งวันกันนะคะ ก็คือ เอ่อเขาจะมีชุดหนึ่งที่ไปวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะไปวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็ อาทิตย์ถัดไปก็จะสลับกัน เป็นเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหา ของเขาคือเขาจะไม่ปิดทุกอย่างเลย เพราะว่าเนาะถ้าปิดหมดนี่เศรษฐกิจก็แย่เนาะเพราะทุกคนก็ต้องทำมาหากินอะ แล้วก็ในกรณีที่คนที่ เอ่อสามารถที่จะทำงานที่บ้านได้ก็เขาก็ให้ทำงานที่บ้านนะคะ แต่หากว่าถ้า ทำงานที่ทำงานก็จะต้องมีการรักษาระยะห่างได้นะคะ ถึงจะสามารถไปทำงานได้นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ ในช่วงนี้ร้านต่างๆที่ปิดก็จะได้เงิน เงินช่วยเหลือนะคะ จาก จากรัฐนะคะ ก็อย่างเช่นธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้ก็จะได้เดือน ก็ น่าจะสองพัน สองพันถึงสามพันแล้วแต่แล้วแต่กรณีเป็นกรณีกรณีไปนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนดีของประเทศเบลเยียมในช่วงที่ปิดที่ผ่านมานะคะ ช่วงมีนาปีที่แล้ว ที่ทุกคนจะต้องล็อกดาวน์อยู่ที่บ้าน อันนั้นก็ ก็ได้นะปลายฟ้าก็ได้เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะคะ แล้วก็ปลายปีเขาก็ให้อีกเขาก็ได้อีกนะสองร้อยกว่ายูโรเขาก็ให้เป็นเงินปลายปีเงินเงินแบบไอ้ เงินโควิด สิบเก้า ตัวนี้ก็ได้อีก ก็คือแบบ จะว่า กระทบไหมก็ก็โอเคนะเพราะช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่จะต้องจ่ายนะคะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในกรณี เอ่อการพบปะนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ไปตลาดไปอะไรได้ แต่ก็ไปเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ไปเตะเตะบ้านนู้นบ้านนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าการพบพบปะเนี่ยเขาสามารถให้พบปะคนได้ ถ้าเกิดว่าเอ่อครอบครัว มีคนมาหาที่บ้านเราอ่ะสามารถมาได้หนึ่งคนนะคะ แต่ในกรณีว่าถ้าเป็นคนโสด คนโสดสามารถมีคนมาหาได้สองคน และทั้งหมดนี้จะต้องเป็นคนเดิมเท่านั้นห้ามห้ามมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะคะ ทั้งตลอดระยะเวลาตอนนี้ก็จะต้องเป็นคนเดิมก็ เออมันก็ช่วยลดการแบบ แพร่เชื้อไปได้ ก็ถือว่าได้ผลพอสมควรนะ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปตลาดกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างทาง ที่เราไปกันค่ะ นี่เป็นบรรยากาศข้างทางสวยไหม
อืมสวยมาก
สวยมาก
คลิปหน้านะคะสัมภาษณ์คุณสมใจนะคะ เพื่อนที่สามารถเจอได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นในช่วงนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังในชีวิตของเธอนะคะว่าอยู่เบลเยียมเป็นอย่างไรนะคะ มีความสุขดีไหม แล้วติดตามคลิปหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.